โอ้ มันครับมันเนี่ย หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ ได้จะคันแล้วเนี่ย
ดีแล้วครับ
ทีแล้ว จากตันแล้วครับเนี่ย
ไปที่เราที่ว่าตันนะครับ
สี่สิบกว่าตันจากให้
คนสามารถให้เนี่ยครับ
สิบสิบให้ ไปแล้วจากให้เนี่ย ห้าให้ได้ป่ะสี่ให้ได้ป่ะ คือ ห้าให้ได้สี่สิบกว่าตัน โตคักแค่ละ พันอย่างครับเนี่ย
ไอ้เรื่องครับอันแคบดำ
สี่สิบกว่าตันน่ะ โธ่ เขาจากเดือนไอ้เขาไอ้มันจากเดือนน่ะ
ก็มันขวบนึงพอดี
ขวบหนึ่งปีหนึ่ง โอ้คักเนาะทีคักเนาะ โอ้ครับครับครับ พิกัดบ้านโซกแก้งครับ คักขนาด ไส้บูมเก้าเก้า บอกได้เลยครับ บูมเก้าเก้า เบิ่งด้วยหน่อย สี่ให้ได้สี่สิบตัน ก็ตก ตกให้ละสิบตันด้วยเนี่ย ตกตกให้ละสี่เอ่อตกให้ละสิบตัน ให้ละสิบตัน ถ้าว่า ถ้าว่าทั้งหมดนี่สิบให้ เก็บเกี่ยวไปประมาณสี่ให้ ครับผมสี่ให้ เก็บเกี่ยวไปประมาณสี่ให้ก็ตกเป็น สี่สิบตันว่าท่านสี่สิบตัน สี่ให้สี่สิบตัน โอ้สุดยอดครับ หัวมันที่ยิบเลยครับ ดกมาก ดกอิลิน้ำหนักได้แป้งได้หนึ่งขวบนะครับ มันหนึ่งขวบหนึ่งปีนะครับ สุดยอดเลยครับคุณนะ โอ้คุณนะมัน หลายแท้รวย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 เฮงเฮงครับ